มาเรามาต่อกัน ฮังเลม่านกับฮังเลเชียงแสนต่างกันยังไงฮังเลม่าน สีของน้ำแกงจะเป็นสีน้ำตาลแดงเนาะมีน้ำคลุกคลิกตัวเนื้อที่ใส่ในแกงนี่จะมีเนื้อสัมผัสที่เปื่อยนุ่มรสชาติจะมีรสเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็เผ็ด ส่วนฮังเลเชียงแสน ลักษณะเดียวกันกับฮังเลม่านเลยแต่พิเศษตรงที่ ฮังเลเชียงแสนจะใส่ผักตามฤดูกาลคล้ายๆกับแกงโฮะทางภาคเหนือ ผักจะมีอะไรบ้างอย่างเช่น มะเขือถั่วฝักยาวหน่อไม้ดอง ตำลึง ใบชะพูคล้ายๆกับแกงโฮะทางภาคเหนือแต่จะไม่ใส่วุ้นเส้นส่วนจะมีน้ำคลุกคลิกเหมือนกันจะไม่มีน้ำแกงเป็นเหมือนแกงน้ำทั่วไปเนาะ ลักษณะน้ำแกงคล้ายกันเหมือนกันกับฮังเลม่านแต่จะมีผักเพิ่มขึ้นอันนี้ก็คือฮังเลเชียงแสนเนาะส่วนพริกแกงที่ใช้ทั้งสองอย่างเลยก็จะเหมือนพริกแกงเหนือทั่วไปเนี่ยพริกแห้งหอมแดงกระเทียมข่าตะไคร้กะปิเกลือเท่านี้เนาะพริกแกงที่ใช้ทั้งสองอย่างเลยแต่ สาระสำคัญมันอยู่ที่ผงฮังเลผงฮังเลจะมีหลายพื้นที่นะที่ผลิตในทางภาคเหนือของเรานะแต่ละพื้นที่นี่แต่ละสูตรนี่ก็จะแตกต่างกันกลิ่นรสกลิ่นเนาะจะเน้นกลิ่นมากกว่าจะไม่เน้นรสชาติเท่าไหร่ กลิ่นจะออกฉุนออกนุ่มต่างกันเดี๋ยวจะแถมฮังเลพม่าให้นะคะฮังเลพม่าลักษณะของฮังเลพม่านี่จะไม่มีพริกแกงเหมือนทางฮังเลทางล้านนานะคะฮังเลพม่าที่ใช้นี่จะเป็นเนื้อเป็นเนื้อวัวนะคะเป็นเนื้อสันเนื้อวัว จะใช้ผงฮังเลเนี่ยในผงฮังเลเริ่มมีบทบาทเยอะขึ้นก็มาจากพม่าเราเนี่ยผงฮังเลมะเขือเทศพริกแห้งน้ำมันพืชลักษณะการปรุงของฮังเลพม่าก็ใช้เนื้อสันไปคลุกกับผงฮังเลคลุกแช่กับน้ำมันพืชทิ้งเสร็จแล้วก็นำมาเคี่ยวกับ มะเขือเทศแล้วก็พริกแห้งปลาแค่นั้นจะมีรสชาติเค็มเปรี้ยวจาก มะขามเหมือนกันเนาะฮังเลพม่าจะมีเท่านี้ไม่เครื่องแกงจะไม่ยุ่งยากเท่ากับฮังเลม่านกับฮังเลเชียงแสนบ้านเรา ขอย้อนกลับมาที่ฮังเลม่านกับฮังเลเชียงแสนก่อนบ้านเราทางภาคเหนือเราจะนิยมฮังเลม่านจะเป็นส่วนมากเลยนะคะ น้อยมากที่จะเห็นฮังเลเชียงแสนอาจจะอยู่ในโซนของ เชียงแสนเชียงรายทางโน้นนะคะทางนี้จะเห็นมาก ฮังเลม่านที่นิยมทั่วไปในทุกพื้นที่ของภาคเหนือเรา ที่น้ำแกงพริกแกงที่พูดมาเมื่อกี้แล้วนะคะนอกจากพริกแกงผงฮังเลแล้วพวกเครื่องเคียงที่ใส่ก็จะมีเป็น ขิงนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขิงกระเทียมดอง หอมแดงหอมกระเทียมหอมขาวเนี่ยค่ะ แล้วก็ เป็นเครื่องปรุงก็จะเป็นเน้นเป็นน้ำมะขามน้ำตาลนี่จะไม่เน้นมากนะคะ จะหวานเราจะได้รสหวานจากน้ำกระเทียมดอง แล้วก็จะใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะ ทีนี้ฮังเลม่านในแต่ละจังหวัดพื้นที่แตกต่างกันก็จะมีการเพิ่มเสริมเข้ามาเพื่อให้ดึงดูดความสนใจ อย่างเช่น ถ้าไปลำพูนก็จะได้ชิมฮังเลลำไย ถ้ามาเชียงใหม่ก็จะเป็นฮังเลกระท้อน ส่วนลำปางก็จะมีบ้างในบางพื้นที่ให้ทำฮังเลสับก็อย่างนี้ก็จะเป็นการใช้ ผลไม้หรือว่าวัตถุเด่นหลักๆ ในแต่ละจังหวัดที่นำมาใช้ปรุงเพิ่มเสริมกัน ส่วนที่จะแตกต่างอยู่นิดนึงที่ดูแปลกสำหรับพื้นที่ในภาคเหนือก็คือที่แพร่จะเป็นฮังเล อันนี้จะใส่ไข่ด้วยฮังเลที่แพร่จะใส่ไข่ แต่ก็บางบ้านบางพื้นที่ในจังหวัดแพร่เขาก็ไม่ใส่เนาะก็จะเป็นฮังเลม่านทั่วไป อย่างเนี้ยฮังเลม่านก็จะมีแพร่หลายในภาคเหนือ ส่วนจะแตกต่างกันก็ใช้วัตถุดิบเพิ่มในแต่ละพื้นที่ ทุกพื้นที่เหมือนกันน้ำพริกแกง แต่สาระสำคัญอยู่ที่ผงฮังเล ผงฮังเลในแต่ละพื้นที่ที่มีการผลิตการทำก็จะมีสูตรแตกต่างกันไปนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจาะลึกในเรื่องราวของผงฮังเล